สุดแกร่งณิชาครั้งแรกเปิดใจความรัก นับเป็นครั้งแรกของณิชาที่ออกมาเปิดใจถึงความรักที่พังทลายเพราะถูกหักหลังจากความไว้เนื้อเชื่อใจ ณิชาเริ่มด้วยการอธิบายถึงแคปชั่น วิ่งขึ้นเขาไปจำศีลกับธรรมชาติว่า ถ้าให้พูดก็คือเหมือนเราวิ่งขึ้นไปบนภูเขาสูงๆ แล้วมองกลับมาจะเก็บชีวิตทุกอย่างในมุมที่กว้างขึ้น เพราะตอนเราอยู่ข้างล่างเราจะไม่ค่อยเห็นอะไร ก็เลยเลือกที่จะพาตัวเองเดินขึ้นไป แล้วมองกลับลงมาทำให้เห็นภาพใหญ่ภาพรวมของชีวิต ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไร แต่กว่าจะดันตัวเองขึ้นไปบนภูเขาได้ ณิชายอมรับว่าก็ยาก แต่ตอนนั้นหนูขุดสติทุกอย่างที่มีขึ้นมา เพราะอยากใช้สติผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ ไม่อยากใช้อารมณ์ เหตุการณ์นี้ทำให้หนูเรียนรู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันจริงๆ คืออะไร และสอนให้รู้ว่าไม่ว่าเสียงข้างนอกจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือตัวของเราความต้องการของเรา หนูพยายามเพิ่มวอลลุ่มเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเอง และเบาเสียงคนรอบข้าง เพื่อที่เราจะผ่านเหตุการณ์ไปด้วยขาของเรา และตัวตนของเราจริงๆ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น หนูไม่ได้มองว่ามันทำให้เราไปไหนต่อไม่ได้ บางครั้งทำถูกบ้างผิดบ้าง เกิดเรื่องที่กระทบใจบ้าง มันเกิดขึ้นได้ตลอด ชีวิตเราไม่ได้มีแค่นั้น เรายังมีงานมีความรักดีๆ เยอะแยะไปหมด ชีวิตมันกว้างกว่านั้น